รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะและขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือค่ะมาเชิญชวนคุณผู้ชมกราบสักการะขอพรหลวงพ่อโตมารับฟังข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตาม รับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่องห้าทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการหลวงตามาโดยตลอด แล้วก็ท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วขอให้ทุกท่านหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปนะโยมนะ ญาติโยมท่านสาธุชน <coughs> ช่วงนี้นะเดือน พฤศจิกายน นะก็ใกล้ ที่จะถึง วัน สิ้น เดือนสิบเอ็ดแล้ว ระหว่างก่อนจะสิ้นเดือนสิบเอ็ด ที่วัดหัวกระบือ แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเมื่อวันที่แปดนะพฤศจิกายนแล้วก็งานลอยกระทง ที่วัดหัวกระบือได้จัด ให้มีการทอดกฐินสามัคคีเมื่อคราวที่แล้วญาติโยมท่านสาธุชนชมเทปที่แล้วอาจยังไม่สะใจนะวันนี้ติดตามรับชมรับฟังภาพแห่ขบวนกฐินหรือญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้หลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากทั้ง ญาติโยมท่านสาธุชนที่นำ เอาอาหาร มาออกร้านถวายพระทหารแด่พระสงฆ์องค์สมณเณร ที่งานวัดกระบือเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะ พร้อมกันนั้นก็งานลอยกระทงก็หลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมากโยม โยมรถติดตั้งแต่แยกสแกงามนะถึงวัดกระบือเส้นงามเจริญก็ติดตลอดฉะนั้นเนี่ย วัดกระบือมีงานครั้งใดคราใด ญาติโยมท่านสาธุชนก็หลั่งล้นหลั่งไหลใช้ทานศรัทธากันมาเป็นจำนวนมาก หลวงตาต้องขออนุโมทนา ในกุศลศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังรายการแล้วก็ได้โทรศัพท์ถ่ายถามถึงกิจกรรมกิจการงานของวัดหัวกระบือ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ โยมโทรศัพท์ถ่ายถามประจำก็ขณะนี้กิจกรรมของวัดหัวกระบือก็มี คืออุโบสถหลังใหม่ หลังใหญ่ๆเนื้อที่สี่ร้อยตารางวาซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินงานการก่อสร้างอยู่ไม่ได้หยุดยั้งแต่ประการใดนะก็ขึ้นชั้นที่สามเทฝ้าเพดานแล้วก็กำลังจะเท มุกนะมุกทั้งสี่มุกจะมีมุกมุกเด็ดมุกลดนะ อุโบสถหลังนี้พอสำเร็จเสร็จที่เรียบร้อยแล้วโยมจะสวยงามมากเพราะมีเขามุกมุกยื่นมุกลดมุกเด็ดมุกหลายหลายมุกนะ ก็ ญาติโยมท่านสาธุชน เมื่อได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรนะฮะ มาร่วมกันนะบริจาคทรัพย์คนละมากบ้างน้อยบ้างคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะฮะก็อุโบสถหลังนี้จะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยลงได้ก็ด้วย แรงใจแรงศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังแล้วหลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะ ในงานการก่อสร้าง อุโบสถหลังนี้โดยเฉพาะก็คุณโยมฉลองคุณโยมพันทองลิ้มเรืองโรจน์ต้องกล่าวถึงอยู่เป็นประจำเพราะอะไรเหล็กนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการก่อสร้างโยมฉลองโยมพันทองลิ้มเรืองโรจน์ได้เป็นเจ้าภาพเหล็กนี้เป็นจำนวนมากนะ และก็ยังมีญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพกันรายละล้านละล้านก็หลายหลายด้วยกัน นะแล้วก็นอกนั้นก็คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา นะอุโบสถหลังนี้ก็นะดำเนินงานการก่อสร้างมาโดยตลอด จะสำเร็จเสร็จที่เรียบร้อยลงได้ก็ด้วยสายทานศรัทธาของญาติโยมท่านสาธุชนนะที่จะได้มาร่วมกันทำให้อุโบสถหลังนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย ในช่วงนี้นะญาติโยมท่านสาธุชน ก็ใกล้ที่จะถึงเดือน นะ ธันวาคมอีกแล้ว เดือนธันวาคมนะสิ้น หวนระลึกน้อมลึกนึกถึงพระบารมีขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อของเราเมื่อครั้งพระองค์ยังทรงพระชนมายุอยู่ เราถึงวันที่ห้าธันวาคมเราก็จะจัด กิจกรรมบวชนาคหมู่ทำบุญ มากมายหลายชนิดด้วยกันนะเพื่ออะไรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านแล้วก็จุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระองค์ท่าน ในวันที่ห้าธันวาคมจะมีพิธีเจริญพุทธมนต์จัดกิจกรรมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีแล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระ พระกุศลแด่พระองค์ท่านแต่ว่าเมื่อ พระองค์เสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้ว เราก็ยังไม่ลืม พระองค์ท่านยังมีพระองค์ประทับอยู่ใน เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมในจิตในใจของเราตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้น ที่วัดหัวกระบือวันที่สี่นะวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมก็จะจัดกิจกรรม สวดพุทธมนต์ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลให้พระองค์ท่านแล้วก็มี พิธี ไหว้ครูของอาจารย์สอนชัยพร้อมทีมงานของท่านบนอุโบสถหลังใหม่และก็คณะศิษยานุศิษย์ ของท่านก็ร่วมกันจัดทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่ องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเราในวันที่สี่ วันอาทิตย์ที่สี่ ธันวาคมนี้นะที่จะถึงนี้ก็เชื้อเชิญเจริญพร โยมได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีแล้วทางวัดก็จะจัด ปฏิทินแผ่นใหญ่ๆมีหลวงพ่อโต ตำบกงและมีพระ ทุกรุ่นที่วัดหัวกระบือได้จัดสร้างไว้นะจะอยู่ในปฏิทินแผ่นเดียวกัน นะเป็นปฏิทินที่ดูทั้งฤกษ์ล่างฤกษ์บนดูทั้ง ฤกษ์งามยามดีฤกษ์ที่เป็นสิริมงคลอีกทั้งวันที่เป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก นะทุกๆกึ่งเดือน จะเป็นปฏิทินแผ่นใหญ่ๆนะก็จะมอบให้โยมไว้สักการะบูชาเป็นที่ระลึกสำหรับท่านญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้มีกุศลและศรัทธามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันที่สี่ ธันวาคมร่วมกับทีมงานของอาจารย์สอนชัยและอาจารย์เป็ดนะในวันที่สี่ธันวาคมแล้วก็ปัจจัยรายได้ทั้งหมดนั้นก็จะนำไปใช้จ่าย เรื่องโครงการโคกหนองนาณที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีขณะนี้ก็ปรับปรุง ชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังค้างชำระ ค่าที่ดินโครงการโคกหนองนาตรงนั้นนะ อีกหนึ่งล้านบาทในอีกหนึ่งล้านบาทฉะนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีโอกาสมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธามาร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคี นะจำนวน สองพันห้าร้อย หกสิบ ห้า กอง นะ ย่างหกสิบหกกอง จะหลองศักราชใหม่รับปฏิทินใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กอง กองละตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานะแล้วก็จะได้มอบปฏิทินไว้ให้โยมไว้สักการะบูชาเป็นที่ระลึกแล้วก็วันที่ห้าธันวาคม โยมฉลองโยมพันทองก็จะจัดแจกทานข้าวสารอาหารแห้งจำนวน สามพัน ฝา ชุดหลวงตาก็ได้มีทำยาหม่องไปร่วมเป็นเจ้าภาพ แจกข้าวสารอาหารแห้งร่วมกับคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองลิ้มเรืองโรจน์ที่บริษัทเรืองโรจน์พีวีตินนะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพร เดินทางมานะฮะวัดหัวกระบือและมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระคุณพระองค์ท่านแล้วก็มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์บริเวณด้านหน้าอุโบสถแล้วก็มาซื้อสินค้าราคาถูกมาทอดผ้าป่าสามัคคี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองดังได้กล่าวแล้วแล้วก็ได้รับปฏิทินวัตถุมงคลทุกชนิดที่วัดหัวกระบือได้สร้าง มอบไว้ในปฏิทินให้โยมได้นำไปสักการะบูชากันในท้ายที่สุดนี้กล่าว พ <coughs> ร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบพัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตธรรมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุขเทพกุมารไข่เทพทันใจตลอดทาง องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าว ขอกราบพัฒนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์พระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับ อยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนาน และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้และที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงหมดเคราะห์ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้ทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล เชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเล สิบเก้า นะคะ มากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโนมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ